ไผสิหลิงเห็นไส้ตับไตนกขี้ถี่ ปากมันฮ้องพึบพึ่ง ตาเสียงใส่กระปูพี่น้องเอ๋ย ไผทอคอยค้องท่าคนตายสิว่าเกิด มีแต่ตายแล้วจ้อย ตายแล้วบ่ฮอนเห็นพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ วันนี้ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคยพร้อมกับดอกเสือหมอบนะครับ อันนี้สีแดงๆนี่เป็นดอกสาละนะครับ ดอกสาละสวยๆกำลังออกดอกมาให้ดู พร้อมกับผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ได้รจนาไว้ผญาบทแรกความหมายก็คือว่านะครับ ความชั่วหรืออำนาจฝ่ายต่ำนะครับ ก็มักจะนองเนื่องอยู่ในจิตใจ อยู่ในก้นบึ้งอยู่เสมอนะครับ ส่วนความหมายบทที่สองก็คือว่าอย่าไปคาดหวังนะครับ กับคนที่ตายแล้วจะกลับมาฟื้น คนที่อยู่นี่จงทำดีต่อไป ก็ก็สอนให้รู้จักสภาพของธรรมชาติของคน ความหมายก็คือนะครับ รวมความแล้วก็คือว่า คนเรานั้นต้องยอมรับความเป็นธรรมชาติในสิ่งต่างๆ ว่ามันเป็นอย่างไร เมื่อยอมรับแล้วเราก็จะเห็นว่าสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องโกหก ให้เราเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งนั้น อีกประการหนึ่งก็คือว่าเราจะไปหวังในสิ่งที่มันไม่สามารถเป็นไปได้ นั้นเราก็ไม่ควรจะไปหวัง เราควรจะหวังในสิ่งที่มันสามารถเป็นไปได้มากกว่า หรือพูดง่ายๆว่าเราอย่าไปหวังในสิ่งที่เอ่อไม่สามารถที่จะนำหรือจะทำให้มันเป็นไปได้ อย่างเช่นทำก้อนหินฝนก้อนหินให้เป็นกระจกอย่างเงี้ย มันไม่สามารถเป็นได้ถึงก้อนหินมันจะใสแจ่มใสสักเท่าไหร่มันก็เห็นแค่เงาไม่สามารถเห็นรูปร่างหน้าตาให้ชัดเจนได้ ก็คือสิ่งต่างๆมันเป็นเรื่องธรรมชาติ แม้แต่จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชาตินี้ แต่ชาติต่อไปถ้าเรายังไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นมันก็จะวนเวียนเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นรู้เข้าใจในชาตินี้แล้วก็เปลี่ยนซะปรับซะเปลี่ยนซะ สิ่งเหล่านั้นแหละมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แล้วเราก็ต้องมั่นใจเลยว่าชาติต่อไปเราคงไม่เป็นอย่างนี้แน่นอน ถ้าเราทำชาตินี้ให้ดีแล้ว ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม